สวัสดีครับพบ กับช่องพระแท้ไม่รู้ที่นะครับ วันนี้ก็เป็น EP ที่ 7 นะครับ วันนี้ออกนอกสถานที่นะครับ สนใจ แคปรูป ติดต่อผ่านไลน์ได้นะครับ แอดไลน์เบอร์โทร 0981282749 นะครับ เพื่อนๆสนใจองค์ไหนทักไลน์มาได้เลยนะครับ องค์แรกนะครับเป็นพระเนื้อดิน พิมพ์เหมือนวัดสามปลื้มนะครับ ด้านหลังมีจานครับ ไม่แพงนะครับ ราคาแบ่งปันครับ สนใจกด ติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ แอดไลน์แคปรูปแอดไลน์มาได้เลยนะครับ องค์ต่อไปนะครับ เป็นพระกุนะครับ สนิมแดง ไม่รู้ที่เหมือนกันนะครับ แตกลายงาเลยนะครับ วันนี้ไลฟ์นอกสถานที่นะครับ สนใจแคปรูป ได้เลยนะครับ แอดไลน์ ติดต่อได้เลยนะครับ รายการต่อไปนะครับ เป็นสิงงาแกะ หลวงพ่อเดิมนะครับ สินชาวบ้านนะครับ เป็นปากเจาะ นะครับ ศิลปะชาวบ้านนะครับ สิงห์สามขวัญหลวงพ่อเดิม ปากจะคล้ายๆเป็ดนะครับ <coughs> สนใจแคปรูปสอบถามได้ในไลน์เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ รายการต่อไปนะครับ เป็น ปลัดขิก หินแกะมีจานนะครับ นี่มี ในรูครับ ในรูมีหยักใยเลยนะครับ ผิวหิ้งมาเลยนะครับ ของหลวงพ่อสนิทวัดลำบัวลอยนะครับ สนใจ แอดไลน์ ตามเบอร์โทรนี้นะครับ รายการต่อไปนะครับ เป็นไม้แกะเก่าๆนะครับ ด้านหลังมีจานนะครับ แต่ไม่รู้ไม้อะไรครับ เป็นรูปพระพุทธ เก่ามากเลยครับ ชำๆเก่าๆเลย สนใจแอดไลน์ได้เลยนะครับ ติดต่อได้เลยนะครับ 0981282749 นะครับ รายการต่อไปนะครับ เป็นเนื้อดินสิงห์เป็นสิงห์เนื้อดินนะครับ สิงห์ทรงเครื่องครับ เนื้อดินเก่าๆเลยครับ มีบิ่นด้านบนนิดนึงครับ เป็นพระเหมาบ้านมานะครับ ผิวหิ้งเลยครับ ผมก็ไม่รู้ที่เหมือนกันนะครับ รายการต่อไปนะครับ <coughs> เป็นซุ้มกอครับ จะซูมให้ดูนะครับ แร่เม็ดมะขามนะครับ ชัดๆเลย มีเม็ดแร่นะครับ ซุ้มกอไม่ทราบกุนะครับ หมดแล้วนะครับวันนี้เพื่อนๆสนใจองค์ไหนแคปไลน์ตามรูปนะครับ ส่งมาแอดไลน์มาได้เลยครับ แคปรูปแอดไลน์ผมอาจจะยังไม่ค่อยคล่องนะครับพอดีเพิ่งเปิดช่อง สนใจติดต่อได้เลยครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ